บทพิจารณากาย6ขั้นตอนพิจารณากาย6ขั้นตอนโดยใช้ความคิดเรียนรู้ร่างกายตามความเป็นจริงสร้างความเห็นตามความเป็นจริงที่ถูกต้องให้จิต 1. หมดลมหายใจให้พิจารณาว่าเมื่อร่างกายหมดลมหายใจแล้วธาตุลมกับธาตุไฟ ก็สลายออกจากร่างกายเราก็หมดความรับรู้ทางร่างกายไม่สามารถควบคุมร่างกายได้อีกร่างกายก็จะล้มลงนอนทับแผ่นดินกำหนดหมายให้เห็นร่างกายนอนทับแผ่นดินอยู่ 2. น้ำดันดินเมื่อธาตุลมกับธาตุไฟออกจากร่างกายแล้วก็เหลือธาตุดินกับธาตุน้ำ ที่ยังคงอยู่ให้พิจารณาว่าหากทิ้งให้ร่างกายนอนทับแผ่นดินนานติดต่อหลายๆวันน้ำก็จะดันดินออกมาร่างกายก็จะพองขึ้นอืดเขียวช้ำตาถลนลิ้นจุกป,ปากแขนขาพองชี้ชูชันขึ้น 3. ทธาดดินแตกธาดน้ำ ที่ดันดินออกมาเมื่อผ่านไปหลายๆวันเข้าผิวหนังก็จะปริแ,แตกไปทั่วทั้งร่างกายน้ำเหลืองน้ำหนองน้ำเลือดก็จะไหลเยิม้มออกมาตามรอยที่ปริแ,แตกทั่วทั้งร่างกายนั้น 4. น้ำละลายดินเมื่อน้ำเหลืองน้ำหนองน้ำเลือดไหลออกมาตามรอยปริแ,แตกทั่วทั้งร่างกาย เนื้อหนังก็จะเริ่มเปื่อยเน่าแล้วย่อยสลายลงสู่ดิน 5. ร่างกายเหลือแต่โครงกระดูกเมื่อเนื้อหนังย่อยสลายลงดินหมดแล้วก็เหลือแต่โครงกระดูกขาวพโลนนอนอยู่พิจารณาให้เห็นหัวกระโหลกศีรษะกระดูกสี่โครงกระดูกแขนกระดูกขาและหยุดภาพแห่งความคิดนี้ไว้จากนั้น เพ่งจนเห็นโครงกระดูกครบทุกส่วนอย่างชัดเจน 6. กระดูกสลายลงสู่ดินเมื่อเพ่งจนเห็นโครงกระดูกครบทุกส่วนแล้วให้พิจารณาเห็นโครงกระดูกในสภาพผุก,กร่อนทั่วทั้งโครงแล้วนึกให้เห็นกระดูกที่ผุก,กร่อนนั้นค่อยคอยสลายไปเป็นดินให้คิดพิจารณาเทียบเคียงขึ้นมาในจิตว่า ดินกับร่างกายเราเป็นอันเดียวกันร่างกายเรากับดินก็เป็นอันเดียวกันเมื่อพิจารณาจนถึงขั้นที่6แล้วก็ให้กลับไปเริ่มต้นพิจารณาขั้นที่หนึ่งอีกทำซ้ําๆหลายๆเที่ยวจนจิตเกิดการยอมรับว่ากายเรานั้นคือธาตุสี่ดินน้ำํำไฟลมตามความเป็นจริง